สวัสดีค่ะพบกันอีกคลิปนะคะกับช่องปณิตาป้าอ้อนออนหนานอร์เวย์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้ป้าอ้อนด้วยนะคะคลิปนี้ป้าอ้อนจะพาไปเที่ยวชุมชนเล็กๆนะคะไปทานเคก้กไปชมสเสน่ห์ชุมชนเล็กๆของประเทศนอร์เวย์นะคะว่ามีสเสน่ห์อย่างไรกับชุมชนเล็กๆนะคะในความรู้สึกของป้าอ้อนนี้นะคะ การที่เราอยู่ชุมชนใหญ่กับชุมชนเล็กจะมีความแตกต่างกันนะคะสเสน่ห์ของชุมชนเมืองเล็กๆที่ป้อ้อนกล่าวถึงนี้ก็คือเมืองควินเนสดานนะคะอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์ค่ะมาชมกันนะคะว่ามีสเสน่ห์อย่างไรนะคะในชุมชนแห่ง,งนี้นนะ เดี๋ยวป้าอ้อนจะพามาชมสเสน่ห์เมืองเล็กๆของเมืองนี้นะคะสเสน่ห์ของชุมชนเมืองนี้ก็คือการปกครองดูแลของเขาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะเพื่อนการดูแลเอาใจใส่ประชาชนนะคะอย่างเช่นวันนี้เขามีงานเลี้ยงของธนาคารนะคะวันครบรอบ150ปีของธนาคารท้องถิ่นนี้นะคะล้วก็จะมีการจัดเลี้ยง จะพามาชมวิธีการจัดงานของชุมชนของประเทศนอร์เวย์นะคะซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆมีการจัดงานง่ายๆแบบนี้นะคะฤดูร้อนเขาก็จะใช้ดอกไมท้ที่สวยงามที่เอามาตกแต่งประดับแบบนี้นะคะส่วนฤดูหนาวเขาก็จะใช้แสงไฟสะมกกว่านะคะนานๆเพื่อได้เหน็นบรรยากาศแบบนี้ งานของเขานะคะจะมีความร่วมมือจากเด็กๆในโรงเรียนหรือคุณครูในโรงเรียนหรือว่าประชากรที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะเช่นนักร้องหญิงคนนี้เขาก็เคยอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ เดเขาโตเขามีอาชีพการงานที่ดีเขาก็มาช่วยชุมชนเก่าของที่ชุมชนที่เขาเคยอยู่นะคะผู้คนที่นี่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเป็นสเสน่ห์มากๆเลยนะคะของชุมชนเมืองเล็กๆแห่งนี้นะคะ การใช้ชีวิตของชุมชนเล็กๆของนอร์เวย์นะคะจะไม่ยุ่งยากในเรื่องการดื่มหรือการอะไรแบบนั้นนะคะส่วนมากการจัดอาหารที่เป็นโลงทานส่วนมากก็จะเป็นเค้กอะไรประมาณนี้นะคะกาแฟหรือว่าฮอทดอกไส่ขนมปังอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะแต่เขาเลี้ยงอิ่มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจัดแบบฟูลออปชั่นเลยค่ะพ mm hmm. ระอ้อนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะมาร่วมงานนี้นะคะมาร่วมทานลงทานของเขาค่ะเขาก็จะจัดดนตรีมีนักร้องมาร้องให้ คนที่อยู่ชุมชนนี้ได้ฟังแล้วได้ร่วมสนุกกันนะคะจริงๆหน้าเวทีสนุกมากเลยนะคะป้าอ้อนก็ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ <stay> ก็เดี๋ยวก็จะปิดกดนะคะแล้วก็หน้าเวทีก็จะมีคนเยอะมากมายเลยนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมได้นะคะแต่จะบอกว่าเป็นงานเลี้ยงที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะชุมชนเล็กๆของนอร์เวย์นี้ส่วนมากจะมีการบริการและการดูแลเอาใจใส่ที่ดีฝ่าในชุมชนใหญ่ๆนะคะจุดสวยงามแล้วก็วิวในเมืองนี้ก็มีได้เห็นทั่วไปนะคะ ที่ถ่ายทำก็คือช่วงฤดูร้อนก็จะสวยงามแบบนี้นะคะเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนนะคะ คิดเหมือนกันไหมคะว่าความแตกต่างมันต่างกันจริงๆนะคะระดับเมืองใหญ่กับเมืองเล็กนี้นะคะเมืองเล็กก็มีอะไรให้ชมนิดๆหน่อยๆก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้มีผู้คนมากมายนะคะแต่ก็ทําให้ชุมชนเสน่ห์ชุมชนของพลเมืองของที่ปะอ้อนได้เที่ยวนี้นะคะเป็นสิ่งที่ได้พักผ่อนนะคะได้ชมนู่นชมนี่ในเสราร์อาทิตย์ ที่ชุมชนเขาจะจัดไว้ให้เราชมนะคะเหมือนก็ให้เขาประชากรของเขาได้พักผ่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากิจกรรมของประเทศนอร์เวย์ก็จะมีไม่มากมายนะคะก็จะมีนิดนิดหน่อยๆที่ให้ประชากรได้พักผ่อนได้เดินชมหรืออะไรประมาณนี้นะคะชมมอเตอร์ไซค์สวยๆไปกับป้าอ,อ้นนะคะเป็นสิ่งที่ป้าอ,อ้นชอบและใฝ่ฝันที่จะมีนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีได้นะคะเพราะว่าแพงเหลือเกินค่ะเพื่อนๆชมความงามไปกับอ้อนไปเพื่นๆก่อนแล้วกันนะคะ mm hmm. ยังไงก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ